คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะคะ ไปดูแนวทางการต่อยอดสร้างรายได้ของชาวประมงพื้นบ้านที่นี่นะคะ คือเขาเนี่ยนำกุ้งที่จับมาได้ มาแปรรูปทำเป็นซอสกะปิปรุงรสสร้างรายได้เข้าชุมชนหลักหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือผลิตภัณฑ์ที่มาแรงสุดๆนะคะสำหรับซอสกะปิปรุงรสค่ะฝีมือของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารพิกัดอยู่ที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นซอสที่ผลิตจากกุ้งและเครื่องแกงใต้แท้ๆเพื่อนำไปผัดในเมนูกุ้งผัดสตอใส่กะปิขวดเดียวอร่อยจบราคาไม่แพงขวดละ120 บาทด้วยนะคะนอกจากซอสกะปิปรุงรสแล้วนะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเพียบเลยคุณผู้ชมมีทั้งกะปิท่าเคยกะปิเคยหวานกะปิสวรรค์น้ำพริกเผากุ้งกุ้งสามรสกะปิก้อนชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามความต้องการรับประกันความเข้มข้นถึงเครื่องแล้วก็มีซอสอื่นๆด้วยนะคะที่วางขายควบคู่กันไปเราไปเจอคุณวันจุรีสุวรรณรัตน์นะคะคนนี้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะคะว่า ชาวบ้านในพื้นที่เดิมทีค่ะคุณผู้ชมเขาประกอบอาชีพเป็นชาวประมงพื้นบ้านนะคะที่มักจะออกไปตามหากุ้งแล้วก็เอามาแปรรูปทำเป็นกะปิกันอยู่แล้วแต่จะทำกันคนละสูตรค่ะก็เลยมีความคิดอยากรวมตัวกันทำสูตรที่มีรสชาติที่ดีที่สุดเพื่อให้กลายเป็นสินค้าของดีประจำชุมชนนั่นเองนะคะส่วนที่เลือกซอสกะปิปรุงรสเป็นสินค้าหลักเนี่ยเนื่องจากคนในสุราษฎร์และก็จังหวัดอื่นๆนะทางภาคใต้ชอบกินผัดสตอกับกุ้งนะสิคะหรือสตอกับกุ้งใส่เคยอย่างที่รู้จักกันดีในพื้นถิ่นนะคะทำให้เมนูนี้เนี่ยกินง่ายขึ้นนะคะไม่ต้องเตรียมทำเครื่องแกงให้เสียเวลามีแค่ซอสกะปิปรุงรสขวดเดียวก็อร่อยครบจบแบบสบายๆจริงๆนะคะส่วนรายได้ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่ที่ได้จากการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆเฉลี่ยคนละหลักหมื่นบาทต่อเดือนคุณผู้ชมคนละนะคะก็นับว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีเลยทีเดียว น่ากินมากๆคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะซอสกะปิปรุงรสหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่ติดต่อไปได้เลยนะคะตามช่องทางที่ทีมงานเราขึ้นบนหน้าจอนะคะนี่เป็นเบอร์โดยตรงของคุณบรรจุรีซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนที่นี่เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ